ต้องเข้าใจนะครับว่าในหัวเมืองตะวันออก ขณะนั้นนะครับผมกำลังส่วนใหญ่นั้นถ้า ไม่ใช่พระยาจันทบุรี ไม่ใช่พระระยองแล้วก็ไม่ใช่ ขุนรามหมื่นซ่องกับ นายทองอยู่นกเล็กแล้วเนี่ยนะ กำลังที่มีมากที่สุดนะครับน่าจะเป็นกำลังของพระเจ้าตากนั่นเองนะครับดังนั้นก็ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในแง่ของ อำนาจนะครับ ที่มีในย่านนะครับก็คือกลุ่มพระเจ้าตากก็กลายเป็นกลุ่มอำนาจใหม่นะครับที่เข้ามาแล้วก็ตั้งเมืองระยองขึ้นเป็นศูนย์กลางแห่งแรกของ ก๊กเจ้าตากนะครับเพราะว่าเมื่อมาถึงระยองนั้นเป็น ช่วงแรกที่อยุธยาเกิดเหตุการณ์เสียกรุงเบ็ดเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีเรื่องราว มีประวัติ แล้วก็มีข้อมูลหลักฐาน ถึงความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับพระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสิน อย่างชัดเจนอีกแห่งหนึ่งนะครับ ข้างหน้ามีศาลปู่พรหมทองนะ ก็เห็นเขาเจดีว่าเป็นเจดีแบบ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็มี แข้งสิงนะครับผม ก็ ปกติแล้วถ้าเป็น เจดีย์สมัยอยุธยาปลายจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ก็คือว่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เพิ่มมุมนะครับผม ตรงนี้ก็เห็นเขานะครับว่าเดิมน่าจะเป็นเพิ่มมุมเหมือนกัน นะครับ มีปูนปั้น เหลืออยู่บางแห่งนะครับ แล้วก็จากลักษณะอิฐเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นอิฐเก่าทีเดียวนะครับ ต้นไม้สูงใหญ่ทีเดียวนะครับผม ซึ่งก็สะท้อนว่ามันเกิดขึ้นมาครอบ เจดีย์อยู่นานแล้ว ไม่น่ามีถังขยะตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีแข้งสิง แล้วก็ ปูนปั้นอีกส่วนหนึ่ง ไปตัวโบสถ์เก่า จะเห็นว่าวัดอยู่บนเนินจริงๆด้วยครับ คือพื้นที่โบสถ์เนี่ยอยู่สูงกว่าบริเวณโดยรอบนะครับถ้าดูตาม พื้นที่เดิมนะครับ ที่เรียกวัดเนินก็คงจะเป็นเพราะอยู่บนเนินนั่นแหละครับ เพราะขนบของทางด้านภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมี เนินสำคัญนะครับผมเนินนั่นเนินนี่อะไรตลอดชื่อที่เรียก เนินค้อ เนินวง เนินศรีบุรพาเนิน FM อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็มีวัดลุ่มวัดเนินอะไรเงี้ยครับ วัดลุ่มก็อยู่ในที่ลุ่มวัดเนินก็คือ อยู่บนเนินอะไรเงี้ยนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่อิฐเก่าครับผม แต่ข้างในเป็นเก่าครับ แทรกอยู่ ต้นไม้ เช่นเดียวกับตัวเจดีย์ใหญ่ แล้วก็มี ใบ สีมานะครับ โดยขนาดและรูปทรงคร่าวๆนี่ก็ประมาณวัดโขดนะครับแต่ ของวัดเนินนั้นก็ไม่เหลือลวดลาย แต่ตัวโดยโครงสร้างเนี่ยนะครับผมก็ประมาณเดียวกับวัดโขดนะครับที่อยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับ ตรงนั้นเขาขยักมุมลงไปตรง เพื่อเป็นที่แบบเสมา ขยับเข้าไปตามพื้นที่ อ๋อตัวพระประธานเนี่ยก็เป็นแบบฝีมือช่างท้องถิ่นนะครับผม จะเห็นพระแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็หลายแห่งนะครับผมก็วัดบ้านเก่าอะไรเงี้ยนะครับ วัดละหารใหญ่วัดละหารไร่นะครับ ก็มีแข้งสิงห์ด้วยนะครับฐาน พระกับผีอยู่ด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็จะมีศาลจอมทอง บอกไว้ด้วยครับว่าไหว้กี่ดอกนะครับนี่ไหว้5 ดอก อ๋อแล้วก็มี ตามั่งยายมีนะครับผม อ๋อตรงนี้ก็เป็นชื่อที่มีกิมมิคแล้วครับ ตาทองอยู่ยายสุข ชื่อหน้าไหว้ นะครับ หน้าสักการะ เป็นสิริมงคล มีต้นไม้สูงใหญ่ต้น จริงๆพื้นที่เนี่ยอยู่ติด ถนนใหญ่นะครับผมของจังหวัดระยองเลยนะครับผมคือถนนสุขุมวิทนะครับผม ดังนั้นก็ที่จอดอาจจะไม่สะดวก แต่ที่จอดที่สะดวกนะครับผมแนะนำก็คือตรงวัดลุ่มนะครับผมแล้วเดิน ทะลุหลังวัดมานะครับผม ผ่านอุทยานการเรียนรู้มานะครับ ผมรู้จักที่นี่แล้วก็ได้มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับต้องให้เครดิตกับอาจารย์ดิเรก อุทรทวิการณอยุธยานะครับผม เป็นครูที่ระยองนะครับโรงเรียนระยองวิทย์นะครับผม แล้วก็ น้องภานุพงศ์นะครับ ภานุพงศ์ชนสวัสดิ์นะครับผม หรือน้องก๊อฟของเรานะครับผมซึ่ง ตอนสมัยที่น้องก๊อฟพามานั้นน้องก๊อฟยังเป็นเด็กนักเรียนมัธยมอยู่ที่ โรงเรียนระยองวิทย์อยู่นะครับผม ปัจจุบันนี้ น้องก๊อฟได้ไปศึกษาต่อนะครับที่คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผม ก็ใกล้จบแล้วล่ะครับผมก็จะเป็น นักโบราณคดีคนสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับผมของจังหวัดระยองนะครับเพราะว่า น้องก๊อฟจะมีความรู้เรื่องระยองค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผม เนื่องจากว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินในคราวเดินทัพ มาถึงระยองเนี่ยนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินเมื่อแรกออกมานั้นมีกำลังไม่มากนะครับผมตัวเลขที่น่าเชื่อถือนั้นอยู่ที่ 400-500 คนเองนะครับออกจากอยุธยาป่า แต่เมื่อถึง นครนายกถึงปราจีนบุรีแล้วเนี่ยนะครับ กำลังก็มากขึ้นเท่าทวีคูณ ผมเคยประเมินตัวเลขกำลังของพระเจ้าตากเมื่อมาถึงระยองช่วงแรกๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ 3,000 คนครับ จึงได้ไปรบกับนายทองอยู่นกเล็กแล้วก็ไปรบกับ กุลามหมื่นซ่องแล้วจนกระทั่งแบบว่าเข้าตี เมืองจันทบุรีและตีจินเจียงที่เมืองตราดนะครับ และก็เมื่อมาถึงระยองก็ได้กำลังเพิ่มขึ้นอีกนะครับจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ ต้องเข้าใจนะครับว่าในหัวเมืองตะวันออก ขณะนั้นนะครับผมกำลังส่วนใหญ่นั้นถ้า ไม่ใช่พระยาจันทบุรี ไม่ใช่พระระยองแล้วก็ไม่ใช่ กุลามหมู่ซ่องกับ นายทองอยู่นกเล็กแล้วเนี่ยนะ กำลังที่มีมากที่สุดนะครับน่าจะเป็นกำลังของพระเจ้าตากนั่นเองนะครับดังนั้นก็ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในแง่ของ อำนาจนะครับ ที่มีในย่านนะครับก็คือกลุ่มพระเจ้าตากก็กลายเป็นกลุ่มอำนาจใหม่นะครับที่เข้ามาแล้วก็ตั้งเมืองระยองขึ้นเป็นศูนย์กลางแห่งแรกของ ก๊กเจ้าตากนะครับเพราะว่าเมื่อมาถึงระยองนั้นเป็น ช่วงแรกที่อยุธยาเกิดเหตุการณ์เสียถิ่นเบ็ดเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะก็จากข้อความในพระราชพงศาวดารเราก็จะทราบนะครับว่าวัดเนินเป็นวัด อีกสถานที่หนึ่งซึ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่า วัดลุ่มและก็เป็นที่ที่มีการ ตั้งค่ายของพระเจ้าตากนะครับผม ในเมื่อมีคนจำนวนมากนะครับผม 3,000 อัพเนี่ยนะครับผม มันเป็นไปไม่ได้อยู่ครับที่จะไปกระจุกตัวกันอยู่ที่วัดลุ่มที่เดียวเขาก็จะต้องกระจายกำลังกันออกมาใส่บริเวณพื้นที่โดยรอบนั่นเองนะครับ และรวมถึงวัดลุ่มนั้นเป็นสถานที่ที่มีเหตุการณ์สำคัญนะครับผม อยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ เมื่อ มีผู้เห็นต่างนะครับจากสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ก็ ไม่เห็นด้วยกับนโยบายของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับดังนั้นก็เลย มีการรวบรวมกำลังกันนะครับจะมาปล้นค่ายนะครับ ซึ่ง พระราชพงศาวดาร นะครับกล่าวถึงเหตุการณ์ช่วงนี้เอาไว้นะครับว่า ต้องเท้าความก่อนนะครับว่า เมื่อมาถึงจันทบุรี ก็ทีครับ เมื่อมาถึงระยองเนี่ยได้มีบุคคลสำคัญ อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับเข้าร่วมด้วยนะครับคือนายบุญรอดแขนอ่อน ซึ่งเป็น บุญรอดแขนอ่อนนั่นคือนายบ้านที่บ้านค่ายนะ และก็ เป็นเพื่อนกันกับนายทองอยู่นกเล็ก นะครับ และก็อีกคนหนึ่งคือนายบุญมา นายบุญมาเป็นน้องเมียของพญาจันทบูรหรือพญาจันทบุรี ดังนั้นพระเจ้าตากก็เลยรู้เรื่องของเมืองจันทบุรี ด้วยจากนายบุญมาเล่าให้ฟัง ว่าพญาจันทบุรีเป็นยังไง นะครับรวมถึง นายบุญรอดแขนอ่อนก็ให้ซัมติงให้ข้อมูล รู้ลึกรู้ดีทีวีพูนะครับเกี่ยวกับนายทองอยู่นกเล็กที่บางปะสร้อยนะครับ และก็สำหรับในระยองเนี่ยนะครับผม พระราชพงศาวดารก็ได้พูดถึง นายบุญรอดแขนอ่อนกับนายบุญมาเอาไว้อย่างนี้นะครับว่า แลนายบุญรอดแขนอ่อนนายบุญมาน้องเมียพญาจันทบูร เข้าถวายตัวทำราชการอยู่ด้วย จึงคุย รหัสกราบทูลว่า รหัสที่แปลว่าความในความลับ ข้าพระพุทธเจ้าแจ้งเหตุว่าขุนรามหมื่นซ่อง นายทองอยู่นกเล็กขุนจ่าเมืองล่วงหลวงพลแสนอาจ กรมการเมืองระยองคบคิดกันคุมพรรคพวกพลทหารประมาณ 1,500 เสือ จะยกเข้ามาประทุษร้าย จึงมีพระราชบริหารสั่งให้หาผู้รั้งเมืองระยองมาถามว่า เรามาทำราชกิจทางนี้ไซ ด้วยกรุณาจะให้สมณวิชาจารย์ ประชาราษฎรทั้งปวงเป็นสมานสุขสามัคคีรสมิได้วิหิงสา ซึ่งจะทำการอุบายประทุษร้ายเราผู้มีกรุณาจิตนั้น จริงหรือไม่ประการใด ผู้รั้งเมืองระยองมิรับ ตรัสทราบพยานด้วยอาการกิริยา จึงตรัสสั่งให้หลวงกรมเสนา คุมตัวจำไว้ และสั่งให้ตระเตรียมสรรพวุธผูกช้างม้าปืนใหญ่ปืนน้อยตั้งจุดทางไว้ครบสรรพ จะเห็นว่าพระเจ้าตากรบด้วยปืนนะครับ ไอ้มีดดาบวิ่งไล่ฟันกันนั่นมันในหนังนะครับ ครั้นพบค่ำประมาณทุ่มเศษ อ้ายเหล่าร้ายยกทหารรอบเข้ามาตั้งค่ายล้อมไว้สองด้านแล้ว โห่ร้องยิงปืนใหญ่น้อยระดมพบเข้ามาจึงตรัสให้ดับแสงเพลิงเสียจัดทหารประจำหน้าที่สงบไว้ แล้วเสด็จด้วยทหารไทยจีนถือปืนคาบศิลา พระเชียงเงินท้ายน้ำ หลวงชำนาญไพศาล หลวงกรมเสนานายบุญมีนายแสง ทหาร นายอยู่ศรีสงครามนายนาคทหารธรรมรงอิม ทหารและทหารจีนนั้นคือ หลวงพิพิธหลวงพิชัย ขุนจ่าเมืองเสือร้ายหมื่นท่องหลวงกรมถือดาบง้าว ง้าวนี่ก็คือเป็นอาวุธของจีนนะครับ เสด็จออกเที่ยว ตรวจตารอบค่าย แลท่าทางข้าศึก จะเข้ามาแห่งใดตำบลใด แลอ้ายเหล่าร้ายชื่อขุนจ่าเมืองด้วงกับทหารประมาณ30คน ลอบไต่ตะพานวัดเนิน วัดเนินก็คือที่นี่ ลอบไต่ตะพานวัดเนินเข้ามาใกล้ค่ายหลวงประมาณ 5-6 วา จึงสั่งให้วางปืนพร้อมกัน ก็คือยิงปืนนะครับถูกขุนจ่าเมืองและทหารตกตะพานตายเป็นอันมาก ปัจจุบัน สะพาน วัดเนินก็อยู่ทางด้าน ก็ถูกรื้อไปแล้ว แล้วให้ทหารปืนเข้าตะลุมบอนฟันแทงข้าศึกหักเอาค่ายได้ อ้ายเหล่าร้ายล้มตายแตกยับเยิน หมู่ทหารไล่ติดตามไปทางประมาณ 50-60 เส้นจึงรับสั่งให้ลั่นฆ้องชัย สัญญาณเรียกพลทหารเข้าค่ายให้พร้อมกัน และหมู่ทหารทั้งปวงเข้าค่ายได้จุดเพลิง เผาขึ้น แล้วก็เก็บเอาเครื่องสาตราวุธหิรัญสุวรรณวัฏฐาธัญญาหารครอบครัวเป็นอันมาก แล้วกลับมายังค่ายหลวง จึงตรัสให้ยับยั้งอยู่พระแก้วบำรุงทหารให้มีกำลังอยู่ณเมืองระยอง หลังจากที่ศัตรูพ่ายไปแล้วก็ได้ ยกเสด็จอยู่ประทับอยู่เมืองระยองอยู่7-8 วัน7-8 วันก่อนที่จะยกไปที่ บางปะสร้อยนะครับไป จะไปปราบนายทองอยู่นกเล็ก เหตุการณ์ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งสะท้อนว่า วัดเนินเป็น สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับในเนื้อเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็ ถึงแม้ว่าจากสภาพวัดเนี่ยมันจะอาจจะไม่มีสิ่งใดบ่งชี้ชัดนะครับว่าเป็น วัดเก่าในสมัยอยุธยาปลายนะครับอย่างเช่น เจดีย์ที่อยู่ด้านหลังผม แต่เจดีย์แบบนี้ก็เขาก็ยังสร้างในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ แต่ถ้าว่า เนื้อเรื่องในพระราชพงศาวดารนั้นก็ช่วยให้เราทราบว่า มีวัดชื่อวัดเนินอยู่นะครับ แล้วก็เป็นชื่อ ตะพานหรือสะพาน ด้วยนะครับแล้วก็ มีเหตุการณ์สำคัญก็คือพระเจ้าตากนั้นได้ มีการสู้รบกับฝ่ายที่ ไม่เห็นด้วยกับพระเจ้าตากนะครับในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็แตกพ่ายไปนะครับแล้วก็ฝ่ายพระเจ้าตากก็ได้เก็บริบเครื่องศัสตราวุธแล้วก็ข้าวปลาอาหาร แล้วก็ผู้คน นี่ครับ ที่มาทำข้าศึก แล้วก็ ก่อนที่จะยกออกจากระยองไป ปราบนายทองอยู่นกเล็กและก็กลับมาที่ระยอง สัก ช่วงหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะ ยกไปที่ ไปปราบขุนรามหมื่นซ่องนะครับ ซึ่งขุนรามหมื่นซ่องนั้นอยู่ตรงประแสนะครับ แล้วก็ไปจันทบุรีไปตราด ตาม ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีเรื่องราว มีประวัติ แล้วก็มีข้อมูลหลักฐานถึงความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับพระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสิน อย่างชัดเจนอีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็เหลือแต่สภาพเท่าที่เห็นนะครับ แต่ก็จริงๆก็น่าจะมี สมเด็จพระเจ้าตากสินมีรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินไว้สำหรับผู้ที่ จะได้มาเคารพ สักการะในสถานที่นี้บ้าง แน่นอนครับวัดลุ่มยังคงสำคัญนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าที่นี่ก็มีความสำคัญ ไม่แพ้กันนะครับก็เป็นอยู่ในแนวค่าย ปัญหาว่า ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นวัดร้าง แต่ทั้งที่อยู่กลางเมืองระยองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่ติด ถนนสุขุมวิท คืองี้ครับ จริงๆแล้วในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย วัดเนินเนี่ย ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งวัดสำคัญแล้วก็เป็นวัดใหญ่ด้วยนะครับผมที่อยู่คู่กับวัดลุ่มแล้วก็วัดอื่นๆในย่านระยองนะครับ มาต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งมาถึงเจ้าอาวาสองค์สุดท้ายนะครับผม แล้วในช่วงนั้นช่วงเดียวกันนั้นนะครับวัดป่าประดู่เกิดร้าง นะครับอยู่แล้วก็ เจ้าอาวาสที่วัดเนินนี้ก็ได้ย้าย ศพจาก วัดเนินนะครับย้ายไปอยู่ตรง วัดป่าประดู่นะครับแล้วก็ไปตั้งวัดป่าประดู่ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เริ่มที่จะ กลายสภาพเป็น เหลือสภาพที่เป็นวัดแต่เฉพาะร่องรอยโบราณวัตถุนะครับ ร่องรอยของความเป็นโบราณสถาน นะครับ ก็เริ่มร้างไปนะครับกลายเป็นว่าวัดเนินกลายเป็นวัดร้างนะครับก็ไปเกิด วัดป่าประดู่กลายเป็นวัดใหญ่ขึ้นนะครับ ปัจจุบัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของความเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างมันก็ต้อง เปลี่ยนแปลงของมันอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับคนใน ยุคสมัยว่า เขาจะเห็นตรงไหนเป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วก็ ตรงไหนที่มี จะสร้างมูลค่าให้แก่การดำเนินชีวิตได้มากกว่านะครับก็เขาก็ย้ายไปที่นั่น แล้วก็มีปัจจัยทางด้านของคณะสงฆ์เรื่องของพระวัดนะครับ อันนั้นก็ว่ากันไป เครื่อง อุทาหรณ์ สอนใจเราได้อย่างหนึ่งนะครับถึงเรื่องของ ธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลงนะครับ แน่นอนว่าทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยน แต่เพราะว่าการเปลี่ยนโดยที่ยังคงรักษา บางสิ่งบางอย่างเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าในอดีตนั้นเคยมีเหตุการณ์ เกิดขึ้น ที่นี่ที่โน่นยังไง เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ได้ศึกษามันต่อไปนะครับ และก็เป็นมูลค่าในทางเศรษฐกิจ ผันไปเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ต่อ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า คนรุ่นใหม่ๆนั้นจะเห็นคุณค่าได้ มากน้อยแค่ไหน